สวัสดีค่ะ วิทยาศาสตร์สัปดาห์นี้นะคะนักเรียน ครูก็ได้ทำการเริ่มเรื่องใหม่นะคะ นักเรียนเป็นเรื่องสุดท้ายของปีการศึกษานี้แล้วนะคะ นั่นก็คือเรื่องพลังงานกับชีวิตนั่นเองค่ะนักเรียน อ่ะ ได้ยินคำว่าพลังงานกับชีวิตแล้วนะคะ ก็จะต้องเกี่ยวกับชีวิตของเราแน่นอนเลย เรามาดูกันเลยนะคะว่าในบทเรียนนี้เนี่ยเราจะได้เรียนรู้เกี่ยวกับอะไรบ้างนะคะ เมื่อนักเรียนเรียนเรื่องนี้บทเรียนนี้แล้วนะคะ นักเรียนก็จะต้องยกตัวอย่างการเปลี่ยนแปลงพลังงานหนึ่งไปเป็นพลังงานหนึ่งได้นะคะ สองก็คือบรรยายการทำงานของเครื่องกำเนิดไฟฟ้านะคะ สามนะคะ ระบุแหล่งพลังงานที่ใช้ในการผลิตไฟฟ้า สี่ บอกประโยชน์และอันตรายจากการใช้ไฟฟ้า ห้า นะคะ นำเสนอวิธีการใช้ไฟฟ้าอย่างปลอดภัยแล้วก็ประหยัด อ่า และประหยัดและปลอดภัยนะคะ นักเรียน อ่า หลังจากที่เราดูไปแล้วนะคะว่าเราจะได้เรียนรู้อะไรนะคะ นักเรียนพอจะเดาได้ไหมว่าบทเรียนนี้เนี่ยเราจะเรียนเกี่ยวกับเรื่องอะไรคะ พลังงานอะไรเอ่ยส่วนใหญ่ อ่า ก็จะเป็นเกี่ยวกับเรื่องพลังงานไฟฟ้าซะส่วนใหญ่นะคะ อ่า เรามาดูกันเลย ในสัปดาห์นี้ก็จะเป็นความรู้เกี่ยวกับคำว่าพลังงานนะคะ นักเรียน พลังงานนั้นเขาบอกว่าไม่มีตัวตนนะคะ แต่พลังงานเป็นสิ่งที่สามารถแสดงถึงความสามารถในการทำงานของสิ่งต่างๆได้นะคะ เขาบอกว่าพลังงานนั้นมีหลายรูปแบบนะคะ สามารถเปลี่ยนจากพลังงานหนึ่งไปเป็นอีกพลังงานหนึ่งได้นะคะเราจะได้เรียนรู้กันต่อไปนะคะ อ่า แล้วมาดูซิว่าไฟฟ้านะคะ ก็เป็นพลังงานแบบหนึ่งนะคะ เป็นพลังงานในรูปแบบหนึ่ง ซึ่งส่วนใหญ่แล้วเนี่ยไฟฟ้าจะผลิตมาจากเครื่องกำเนิดไฟฟ้านะคะ อ่า เราควรจะใช้พลังงานไฟฟ้านะคะ ให้ถูกต้องปลอดภัยแล้วก็ใช้ในการประหยัดนั่นเองค่ะ อ่า มาดูนักเรียนอันนี้เป็นห้องครัวนะคะ ตัวอย่างของห้องครัวเนาะ ในห้องครัวเนี่ยก็จะมีเครื่องใช้ไฟฟ้าที่ใช้พลังงานไฟฟ้า อ่ะ อะไรบ้าง หนึ่ง ตู้เย็นนะคะ สอง กาน้ำร้อน นักเรียนเห็นอะไรอีกบ้างคะ ตู้อบไหม เห็นไหม เห็นตู้อบไหมคะ อ่า ตู้อบเนาะ แล้วก็อะไรอีก ใช่ หม้อหรือเปล่าคะอ่า ก็จะมีหม้อหุงข้าวนะคะ โอเค อันนี้ก็จะเป็นตัวอย่างนะคะของเครื่องใช้ไฟฟ้าที่ใช้พลังงานไฟฟ้านั่นเองค่ะนักเรียน ลองสังเกตที่บ้านของนักเรียนดูนะคะว่าอะวัตถุใดบ้างนะคะที่ใช้พลังงานไฟฟ้านะคะ อ่ะต่อไปนะคะนักเรียนมาดูกันเลย พลังงานเขาบอกว่าอะไรคะ เป็นสิ่งที่ไม่มีน้ำหนัก ไม่มีตัวตนนะคะ ไม่ต้องการที่อยู่อาศัยเนาะ แต่ว่าแสดงถึงความสามารถในการทำงานของสิ่งต่างๆนะคะ โดยพลังงานนั้นจะมีหลายรูปแบบด้วยกันนะคะ อย่างเช่น พลังงานความร้อน พลังงานเสียง พลังงานไฟฟ้า พลังงานกล หรือแม้แต่พลังงานเสียงนะคะนักเรียน พลังงานแต่ละแบบเนี่ยทำงานได้แตกต่างกันนะคะะมาดูอย่างเช่น พลังงานกลนะคะ พลังงานกลเนี่ยทำให้วัตถุเกิดการเคลื่อนที่หรือเคลื่อนไหวนะคะ นักเรียนยกตัวอย่างได้ไหม อะไรเอ่ยที่เคลื่อนที่เคลื่อนไหวอ่าอย่างเช่นอะไรคะ รถยนต์ใช่ไหมอ่าต่อไปพลังงานไฟฟ้านะคะ เป็นการใช้พลังงานไฟฟ้าทำให้เครื่องใช้ไฟฟ้าต่างๆเนี่ยสามารถทำงานได้นะคะ ก็อย่างเช่นอะไรคะ พัดลมไหมอ่าพัดลมนะคะ ต่อไปนี้จะเป็นฤดูร้อนแล้วนะคะ ส่วนใหญ่ก็จะเราก็จะใช้พัดลมหรือไม่ก็แอร์นะคะ เพราะฉะนั้นสิ่งที่อยู่ในบ้านเราเนี่ยก็จะเป็นส่วนใหญ่ก็จะใช้พลังงานไฟฟ้าทั้งนั้นเลยนะคะอ่าแล้วมาดูพลังงานไฟฟ้าเนาะเป็นสิ่งจำเป็นอย่างมากเลยนะคะสำหรับมนุษย์เรานะคะ เพราะว่าเราเนี่ยใช้พลังงานไฟฟ้าเพื่ออะไรคะ เพื่อให้ความสะดวกสบาย เพื่อให้แสงสว่างนะคะ แล้วก็อำนวยความสะดวกในการทำกิจกรรมในสถานที่ต่างๆ อย่างเช่น ในบ้านเรือน ในโรงเรียน หรือแม้กระทั่งในโรงพยาบาลนะคะนักเรียน เขาบอกว่าประเทศไทยเนี่ยก็สามารถผลิตไฟฟ้าใช้ได้เอง แต่ไม่สะไม่เพียงพอต่อความต้องการของมนุษย์นะคะ หรือของคนในประเทศนั่นเอง เราจึงจะต้องหาเงินจำนวนมากซื้อพลังงานไฟฟ้าจากประเทศเพื่อนบ้าน เพราะฉะนั้นยังไงคะ เราก็จะต้องใช้ไฟฟ้าอย่างประหยัดนะคะ นอกจากไฟฟ้าจะมีประโยชน์แล้วเนี่ย ไฟฟ้านะคะก็ยังมีโทษอีกด้วยนะคะ เราจะต้องรู้จักการใช้ไฟฟ้าให้ถูกวิธีนะคะ ไม่ใช้แบบผิดวิธีเนาะอ่าอย่างเช่นนะคะ อาจทำให้เกิดอันตรายต่อชีวิตและทรัพย์สิน ถ้าหากว่าเราใช้เครื่องใช้ไฟฟ้าในขณะที่ตัวยังเปียกอยู่นะคะ หรือที่บ้านของเรานะคะ ใช้สายไฟเสื่อมคุณภาพ อาจจะทำให้เกิดอะไรคะ ไฟฟ้าลัดวงจรนะคะ จนเกิดไฟไหม้ได้ อันนี้อันตรายอย่างมากเลยนะคะนักเรียน อ่ะ ในสัปดาห์นี้นะคะ เราเรียนรู้เกี่ยวกับเรื่องความหมายของพลังงานนะคะ แล้วก็ความหมายของพลังงานไฟฟ้า และก็ยังเรียนรู้เกี่ยวกับรูปแบบของพลังงานต่างๆด้วยนะคะ โอเค ในสัปดาห์นี้ก็ขอจบการเรียนเพียงเท่านี้นะคะ แล้วเจอกันใหม่ในคาบหน้า อ่า ครูลืมบอกไปว่าต่อไปนี้นะคะ วิทยาศาสตร์ของเราจะมีสัปดาห์ละสองคาบนะคะ โอเค เดี๋ยวเจอกันในคาบหน้านะคะนักเรียน สวัสดีค่ะ